Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาขอพูดถึงเขมรนะครับในรายละเอียดอื่นๆนะครับผมนะฮะ อนาคตเขมรหลังจากนี้ไปนะครับ ผมใช้คำว่าน่าสงสารนะ เกิดมาไม่เคยเห็นประเทศไหนเป็นอย่างนี้ ที่สงสารก็คือครับ อยากรู้ว่าเขมรเขาจะอยู่อย่างไร สิ่งที่เขาอยากทำ อยากให้ประเทศของเขาเนี่ย เอาชนะประเทศไทย ชาตินี้เขมรก็ไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง ดังนั้น หลังจากนี้ไปเนี่ย ถ้าคนเขมรที่ไม่มีสติปัญญาพอเนี่ย เขาจะ อยู่ลำบากเขาจะอยู่ยาก คนทั้งโลกรักประเทศไทยคนทั้งโลกรักคนไทยคนทั้งโลกรักทุกอย่างที่เป็นของไทยคนทั้งโลก รักนิสัยใจคอแบบไทยๆคนทั้งโลก ชื่นชอบชื่นชมการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเท่านั้น มาประเทศไทยจบ ในที่เดียวถ้าจะมาทาง อาเซียน จบที่ไทย ประเทศไทยประเทศเดียวที่มีการศึกษาดีที่สุดในในแถบนี้ การหมอดีที่สุดวัฒนธรรมดีที่สุดอาหารขึ้นชื่อ มีรสชาติดีที่สุด สถานที่ท่องเที่ยวดีที่สุด การพัฒนามากที่สุด แล้วท่านว่า ประเทศเขมรเขาจะเอาชนะไทยตรงไหน ประเทศเขมรนี่แปลกนะครับ เขาอ่อนด้อยทางประวัติศาสตร์เขาอ่อนด้อยทางที่ไปที่มาซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหา มันไม่ควรจะมีปัญหากับประเทศไทยด้วยซ้ำเราไม่รู้หรอกว่าก่อนนี้วัฒนธรรมเขามีอะไรบ้าง อย่างน้อยให้เห็นว่าเขมรเนี่ยหน้าด้าน ชนิดที่ว่า ปล่อยให้ประชาชนของตัวเองเนี่ย ลอกเลียนแบบหรือที่ใช้คำว่าเคลมเนี่ยอย่างออกหน้าออกตา แต่ทางรัฐบาลของเขาก็ ไม่ได้เห็นว่าอันนี้คือปัญหาของเขา แต่เขามองว่าเมื่อประชาชนของเขาชอบ อะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะปล่อยให้ประชาชนของเขาอ้างว่าเป็นของเขมร ชุดไทยเอิกกระเลิกเลย อย่าบอกนะว่า ทางราชการของเขมรเนี่ยตาบอดทุกคน ซัมปอตเป็น ซัมปอตเป็นชุดประจำชาติเขมรยังปล่อยเละเทะเลย ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ก็เริ่มมาแต่งชุดไทย จากเหมือนจงกระเบนก็มาเป็นผ้าสิ้น ทีนี้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยมันบูมไง แล้วก็วัฒนธรรมไทยต่างๆบูมตาม ทุกคนมาเที่ยว แล้วก็ชื่นชอบวัฒนธรรมไทยหลายอย่าง สงกรานต์เนี่ยเป็นตัวแรกที่เขมรเริ่มที่จะ อยากได้ด้วย จน จนเปลี่ยนชื่อหน้าด้านพอที่จะเปลี่ยนชื่อโจชนำเขมร มาเป็นสงกรานต์แบบประเทศไทย ทั่วโลกนานาชาติเขารู้ว่าประเทศไทยจัด สงกรานต์ชื่อนี้มายาวนาน เขมรก็พยายามจะลัดเลาะชื่อสงกรานต์ว่าอยู่ในนั่นในนี่ก็ไปเอา คำว่าสงกรานต์ที่เขาแปลว่าเป็นสงกรานต์มาจากวัดสักกำแพงใหญ่ อยู่ที่ศรีสะเกษ ไปอ้างว่าเป็นของตน สุดท้ายเถียงไม่ได้ก็บอกว่าปราสาทขอมทั้งหมด เป็นของเขา ปราสาทขอมอยู่ในไทยทั้งหมดเป็นของเขาคือทุกอย่างเขาจะเอาเป็นของตนเอง จากนั้นก็หน้าด้านเลย ถึงขนาดว่าเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยก็ยังหน้าด้านทั้งประเทศ เอาชุดไทยไปใช้ก็ยังหน้าด้านทั้งประเทศ นี่คือเขมร ล่าสุดหน้าด้านต่อครับก็คือที่มีการการจัดขบวนเรือพยุหยาตรา ทั่วโลกเขารู้มานานแล้วว่าที่ประเทศไทยจัดมาบ่อยๆเขมรไม่เคยจัดเลย ไปไปมามาก็จะจัดซะงั้นก็บอกว่าเป็นของเขาซะงั้น นี่คือเขมร ต่างชาติเขาขำเขมรครับเพราะสิ่งที่เขมรกำลังทำอยู่มันทำลายประเทศตัวเอง ทำลายประเทศตัวเองประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดก็รู้ว่าเขมรมีนิสัยอย่างไร ทุกชาติเขาก็รู้ว่าเขมรมีนิสัยอย่างไรกำลังทำอะไร เขาก็รู้ว่าเขมรกำลังเคลมประเทศไทยเคลมวัฒนธรรมไทย รัฐบาลเขมรเฉยเลย ส่วนประเทศไทยไม่ต้องห่วงครับสิ่งที่ประเทศไทยทำอย่างไรเขมรก็ทำไม่ได้ครับทำไม่เหมือนทำไม่เป็น ดังนั้นสิ่งที่เขมรยิ่งทำยิ่งพังทลาย ยิ่งหมดความน่าเชื่อถือในเขมรมันก็ยิ่งทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าเขมรไม่มีวัฒนธรรม ตอนนี้เขมรเขาคิดว่าประเทศเขาฉลาดอยู่คนเดียวในโลกนี้เขมรฉลาดอยู่คนเดียว แต่ละคนโอ้โหนิสัยสันดานแสดงออกตั้งแต่นางงาม ตั้งแต่มิสแกรนด์เนี่ยเห็นเต็มๆเลย อิจฉาริษยาเมื่อมีโอกาสแล้วก็ไม่คว้าโอกาสไม่ช่วยกันไม่สามัคคีกันไม่สนับสนุนกัน โดยเฉพาะเรื่องมิสแกรนด์จนเปลี่ยนมาเป็นไทย ก็คือมาโกรธประเทศไทยอีก ที่หน้าด้านที่สุด มันมีทุกเรื่อง จนเรื่องขบวนเรือล่าสุด ประเทศตัวเองก็ไม่มี ประวัติเรื่องเรืออะไรต่างๆเลย มึงเกิดมามึงก็ไม่เคย ล่องเรือให้ใครเห็น ไม่มีแม้แต่แม่น้ำที่จะล่องเรือ การล่องเรือขบวนเรือพยุหยาตราของประเทศไทยเนี่ยมาตั้งเวลายาวนาน ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็รู้แต่ค้นหาในประเทศเขมรไม่มีครับ ดังนั้นพอสรุปได้ว่าเขมรมันอิจฉาประเทศไทยสุดๆมันอยากทำเลียนแบบทุกเรื่อง มันอยากเป็นประเทศคู่แฝดของไทย กะว่าจะทำให้อ้างวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็บอกว่าไทยขโมยมาด้วยนะนี่คือน่าตบมาก จะเคลมเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะเออเคลมเนี่ยทำให้เหมือนเนี่ยยากอยู่แล้วทำไม่ได้ด้วย แต่เสือกมาบอกว่าขโมยนี่แหละครับ ดังนั้นประเทศนี้ไม่มีทางเจริญถ้าทำอย่างนี้นะ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ